หลังจากที่เกมอะไรสักอย่าง 33 นะครับ ได้ Game of the Year ปี 2025 นะครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะแห่กันไปซื้อไอ้เกมนี้กันมาเล่นแบบเยอะมากเลยใช่ไหม ซึ่งส่วนตัวผมเองอ่ะผมเล่นจบไปแล้วนะผมเคลียร์ 100% ไปแล้ว ก่อนที่เขาจะเปิดอัปเดตอันใหม่อะนะในแบบ Steam อะนะ Achievement ครบแล้ว 100% นะครับ เล่นทั้งแบบ Expert แล้วด้วย แล้วก็เล่นแบบ New Game Plus จบไปอีกรอบหนึ่งแล้วด้วยนะ เป็นเกมแรกที่ผมยอมที่จะเก็บ Achievement ให้มันครบ 100% นะด้วยความที่แบบรักเกมนี้มากๆนะครับผม เลยแบบว่าอยากจะได้ถ้วย Platinum ด้วยใน PS5 นะครับผม ก็เลยไปโดนมาอีก1แพลตฟอร์ม วันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นคลิปแบบสั้นๆเนาะ คืออยากมาบอกเล่าประสบการณ์ในการเล่นเจ้าเกมอะไรสักอย่าง 33 เนี่ยใน PS Portal ครับผม ก็ต้องบอกก่อนว่าไอเกม Expedition 33 เนี่ยใน PS Portal อ่ะมันก็ทำให้ผมเวอร์เหมือนกันนะ ผมเนี่ยเคยพูดไปหลายรอบแล้วนะครับว่าไอ PS Portal เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องเกมแบบ standalone เนาะ มันไม่ได้มีระบบประมวลผลที่แบบว่ารวดเร็วฉับไวอะไรขนาดนั้นนะครับผม มันไม่ใช่ตัวที่มันใช้ CPU เพื่อรันเกมอ่ะ มันเป็นเพียงแค่ Remote Play เฉยๆอะ เครื่อง Remote Play เนาะ แล้วผมเองเนี่ยก็เคยพูดไปแล้วเหมือนกันนะครับผมว่าไอ้ PS Portal เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับเกมแนวที่แบบว่าต้องการจังหวะที่มันเป๊ะๆเนาะ เช่นเกมพวกแบบ Rhythm อะไรต่างๆเนี่ยคือแบบบ่ได้เลย และใช่ครับผมไอ้เกมอะไรสักอย่าง 33 เนี่ยมันก็อยู่ในหมวดหมู่นี้เหมือนกันเว้ย ทั้งๆที่รู้แต่ก็จะเล่นมันอยู่ดี ประสบการณ์ในการเล่น Expedition 33 ใน Portal ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ว่ะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ คือตอนที่เล่นในตัวเครื่อง PS5 โดยตรงอ่ะโอเค ประสบการณ์ในการเล่นมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับตอนที่เราเล่นบน Steam หรือว่าผ่าน PC อะไรพวกนี้มากๆ จนรู้สึกว่าโอเค ก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนี่หว่า โอเคก็เล่นได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วก็ได้ลองไปเล่นใน PS Portal ทำให้รู้ถึงความต่างได้แบบฮะ what คือความต่างนิดนึงนะของตอนที่เล่นของ PS5 กับตอนที่เล่นบน PC นะ คือจอย DualSense ของมันเว้ย จอย DualSense เนี่ยมันจะมีเรื่องของ Dead Zone เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่สักนิดหนึ่งอ่ะนิดหนึ่งนะ อันนี้คือพูดถึง PS5 โดยตรงที่ไม่ได้เกี่ยวกับ ePortal ตัวนี้นะ มันจะมีอยู่นิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียด มันไม่ได้ดีเลย์จนแบบห่างกันเวอร์อะไรขนาดนั้น จนผมก็โอเค ผมก็รับได้เล่นได้เนาะ แต่พอเล่นบน Portal อ่ะใจหนึ่งก็รู้ตัวแหละว่าโอเคว่าเราต้องเผื่อเวลา ค่า delay มันสักนิดนึงอาจจะต้องมีการกดเผื่อระยะ parry อะไรแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยก็คิดไปแล้วนะแต่แบบ no no นะครับผม no no เลยคือ parry ใน Portal เนี่ยมันทำให้ผมเป็นบ้าไปเลยอะคือไอ้ตัว gap นิดเดียวในช่วงที่เราต้อง parry มันทำให้จังหวะที่เราเคยเล่นใน PC แบบเพี้ยนไปเลยเพี้ยนไปเลยเอามาเล่นไม่ได้เลยเพราะว่ามันต้องเผื่อระยะเอาไว้ก่อนหน้านิดนึงอะเนาะมันทำให้เวลาเรา parry ใน Portal อะผมแบบไม่รู้สึกมั่นใจเลยแม้แต่น้อยแม้แต่ไอ้มอนกีกี้กากๆในช่วงแรกๆอะผมยัง parry ไม่ได้เลยอะไอ้พวกแบบบูชงอะไรพวกเนี้ยหรือแบบไอ้มอนแบบลอยๆทั้งหลายอะ parry ยากมากคือเวลาเราแบบ parry ไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบมันก็จะมีความรู้สึกหนึ่งขึ้นมานะก็คือแบบอ้าวเฮ้ยแบบเราต้องเผื่อระยะ delay ไวกว่านี้ไหมหรือกูต้องกดช้ากว่านี้อีกนิดนึงไหมอะไรเงี้ยแบบคือเราไม่สามารถเอาประสบการณ์ที่เล่นบน PC มาเล่นกับ Portal ได้เลยไม่สามารถทดแทนกันได้เลยมันทำให้เราแบบคิดมากคิดเยอะกว่าจะ parry แต่ละครั้งนี่คือแบบโอ้โหมอนกีกี้นี่กูต้องคิดแล้วคิดอีกเหรอวะเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าพี่ก็ฟังเสียง sound effect อะไรมันอย่างนี้สิคือแบบคนที่เล่นก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าทางผู้สร้างเกมเขาก็จะมีแบบใบ้นิดนึงเนาะเวลาแบบจะ parry อะไรเงี้ยมันก็ฟังเสียงแบบ sound effect ได้ใช่ไหมแต่กับ Portal เองแล้วอะถ้าเปรียบเทียบนะเราฟัง sound effect มันจะมีเสียงฟิวยาวๆแล้วก็ให้เรากด parry ทีหนึ่งใช่ไหมแต่สำหรับ Portal มันจะเป็นแบบว่า <laughs> ฟิมันสักประมาณ 70% ของ 100% น่ะเราต้องกด parry ก่อนแล้วเว้ยน่าจะเข้าใจนะแบบปกติมันฟิวตึงแต่นี่มันฟิตึงเลยเราต้องกดเผื่อระยะมันไปเลยเว้ยเผื่อทั้ง Dead Zone เผื่อทั้งค่า delay ของมันที่เกิดขึ้นด้วยนะในการเล่น Portal คุณก็ต้องมีสตินิดนึง reflex คุณจะต้องไวประมาณหนึ่งนะผมเองเนี่ยก็คอยบอกสม่ำเสมอนะครับผมว่า Portal เนี่ยมันไม่ได้เหมาะสมกับทุกๆคนหรือว่าทุกๆเกมนะครับผมคือเกมไหนที่มันแบบไม่ต้องใช้จังหวะที่มันเป๊ะมากอะไรเงี้ยโอเคมันก็ยังเล่นได้อยู่ตามปกติเนาะคือ Portal เนี่ยมันก็ยังมีข้อดีตรงที่มันสามารถทำให้เราเสพคอนเทนต์เกมได้มากขึ้นกว่าปกตินะเราสามารถมีเวลาใช้เวลากับเกมเกมนั้นได้แบบมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เครื่องนี้มันก็เลยต้องดูเป็นเกมๆไปนะแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ gap ช่วงของ parry ในเกมอะไรสักอย่าง 33 เนี่ยคือ gap ในช่วง parry ของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นมากๆเนาะคนที่เล่นจะเข้าใจดีและมันก็อดไม่ได้ด้วยที่เราจะต้อง parry เพราะว่า high risk high return นะครับผมมันจะได้พวกค่า AP ในการเอามาเล่นมากขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะถ้าเราหลบโอเค range ในการแบบเราไม่โดน damage อ่ะมันก็จะมากขึ้นก็จริงแต่ว่าเราก็จะไม่ได้แต้มเพื่อมาใช้ skill อะไรพวกนี้ไงคือ Portal อ่ะมันก็จะยังอุดรอยรั่วตรงนี้ไม่ได้นะครับผมถึงแม้ว่าเน็ตคุณจะดีเน็ตคุณจะเสถียรนี่คือแบบผมเล่นแบบ Wi-Fi แบบแรงมากๆแล้วนะเสถียรมากๆแล้วนะมันก็ยังไม่สามารถ ช่วยได้สักเท่าไหร่นะด้วยความที่มันเป็น Remote Play อ่ะมันก็ยังมีข้อจำกัดตรงนี้อยู่นะคือไม่ต้องพูดถึงตอนเน็ตไม่ดีเลยนะไม่ต้องคิดเลยอ่ะปิดเกมแล้วไปนอนได้เลยนะครับผมหรือเล่นบนจอใหญ่เท่านั้นนะกับอีกเรื่องนึงที่เป็นปัญหามากๆไหมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนละกันเนาะก็คือเรื่องของที่จอมันก็มีเท่านี้เนาะแต่ว่าไอเกมอะไรสักอย่าง33เนี่ยเวลาเราอยู่ World Map เนาะมันจะมีพวกแบบไอเทมอยู่ตาม map อะไรพวกนี้เนาะผมว่ามันแอบสังเกตไอเทมยากเหมือนกันนะเพราะว่าไอเกมนี้เนี่ยไอตัวไอเทมอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างกลืนไปกับ map ประมาณนึงเหมือนกันเนาะ ถ้าแบบไม่ได้สังเกตดีๆมันก็อาจจะไม่เห็นอะไรเงี้ยแต่คือผมเล่นได้เพราะว่าผมจำมาจากในตอนเล่น PC ไงแต่สำหรับคนเล่นใหม่อะไรเงี้ยโอเคมันอาจจะก็ต้องบอกนิดนึงว่ามันอาจจะสังเกตยากสักนิดนึงนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากเล่นไอ้เกมอะไรสักอย่าง33ให้แบบมีความสุข happy สุดๆนะครับผมแนะนำว่าเล่น PC หรือเล่นบน PS5 แบบจอปกติที่ไม่ต้องผ่านตัว Remote Play อะไรทั้งนั้นนะครับผมจะมีความสุขมากๆเพราะเกมแม่งดีดีจริงๆอันนี้โอเคก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้มาแบบสั้นๆสั้นไหมเนี่ยนั่นแหละแค่อยากมาบอกประสบการณ์ที่ได้พบได้เจอมาเฉยๆเท่านั้นแหละนะซึ่งถ้าใครยังรู้สึกว่าแก๊ปไอ้ตรงแพรี่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับเราอะไรขนาดนั้นนะก็ลองจิ้มตะกร้าแล้วกดดูเอามาเล่นเล่นๆก็ได้นะ <laughs> โอเค ไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าบร